ก็หลังจากที่เราได้วางเหล็กในแต่ละฐานเป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นขั้นตอนการหนุนนะใช้เขาเรียกบาร์แชร์นะก็เอาเป็นบ้านเราใช้ก้อนปูนหนุนแทนอันนี้เราเขาจะมีพลาสติกขายแล้วก็ไปเอามาหนุนความหนาของปูนที่เราจะเทนี่มันมีความหนาอยู่สิบเซนหรือว่าหนึ่งร้อยมิลโดยเหล็กนั้นจะต้องอยู่ตรงกลางก็คืออยู่ตรงห้าเซนหกเซนอยู่ตรงนั้นไม่ขาดไม่เกินก็ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานก็ตอนที่เราทำเรื่องพวกนี้มันก็จะพบปัญหาบางอย่างคือเราปรับระดับดินไม่ได้หนึ่งร้อยมิลตามที่กำหนดเอาไว้ซึ่งการทำอย่างนั้นมันจะส่งผลให้การคำนวณปริมาณปูนที่เราจะใช้จะไม่เป็นไปตามที่กำหนดเอาไว้จะทำให้เกิดอุปสรรคก็คือปูนขาดหรือหักบางที่เราอาจจะถมดินมากเกินไปก็จะทำให้ปูนเหลือเพราะว่าทั้งหมดมีอยู่สามฐานเพราะฉะนั้นการคำนวณในส่วนนี้ก็จะต้องมีความแม่นยำพอสมควร ลำดับต่อไปก็จะเป็นการติดต่อหาช่างนะตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำกันเองพยายามประหยัดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเคยให้ช่างมาคำนวณขนาดเล็กกว่านี้นะเล็กกว่านี้มากช่างก็ว่ากันเป็น สองหมื่น สามหมื่น เหรียญแต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องติดต่อหาช่างมาทำด้วยหลายๆเหตุผลอย่างเช่นคุณภาพของงานที่จะออกมาก็ดีเรื่องประสบการณ์การทำงานของพระเราที่ยังมีไม่ถึงถึงขนาดที่จะเทฐานใหญ่ขนาดนี้พร้อมกันทั้งสามฐานเนี่ยเรายังไม่ไม่ได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้นจริงๆถ้าเป็นงานทั่วๆไปเราก็จะทำกันเองแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ต้องการเอาจอมาโชว์ต้องการงานที่เนี้ยบนิดนึงเราก็จะจ้างช่างมันก็ลงเอยด้วยการติดต่อช่างหลายหลายๆคนมาทั้งคุณครูที่โรงเรียนที่เคยไปเรียนอยู่แล้วก็นายช่างต่างๆที่เคยไปเห็นผลงานอยู่ตามวัดต่างๆเราก็ได้ติดต่อให้เขามาประเมินราคานะโดยแต่ละช่างก็จะประเมินราคาไม่เท่ากันสุดท้ายเราก็ได้นายช่างจอนนี่นะจอนนี่อาร์ติสนะเขาเป็นศิลปินที่ทำงานเกี่ยวกับคอนกรีตนะแล้วก็เอาเขามาทำงานซึ่งนายช่างจอนนี่นี่เคยมาทำฐานพระใหญ่ให้เราแล้ว สมัยที่เราเทฐานพระใหญ่แล้วก็ฐานเล็กทั้งสามฐานชั้นที่ชั้นที่สองนะแต่ว่าเราเทครั้งแรกนี่คือเทชั้นที่สองก่อนโดยครั้งนี้ก็เอาเขามาใช้งานอีกครั้งหนึ่งก็เป็นจริงๆเราก็ไม่ได้ติดต่อเขานะแต่ว่าเขาติดต่อเรามาเพราะเขาเห็นแล้วว่า เราเตรียมงานอยู่นานแล้วไม่ไม่เทปูนสักทีเขาก็เลยเป็นห่วงเขาก็เลยติดต่อมาแล้วก็เสนอตัวเข้ามาว่าจะช่วยโดยคิดค่าแรงไม่มากนะ พอถึงวันเทปูนนะรถปูนต่างๆอะไรต่างๆก็มาตามที่นัดหมายเอาไว้โดยช่างทั้งหมดนั้นมารวมตัวกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วก็เจ็ดโมงครึ่งตามลำดับ ส่วนรถอีกคันหนึ่งที่พิเศษที่เราใช้เป็นครั้งที่สามแล้วตั้งแต่ทำงานมาก็คือรถปั๊มปูนซึ่งมีราคาค่อนข้างพอสมควรก็คือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อครั้งนะโดยจะปั๊มปูนประมาณไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงนะขั้นต่ำของเขาคือสี่ชั่วโมงเราจะจ้างเขาทุกอย่างพร้อมสรรพแล้วก็เทเราเริ่มเทตั้งแต่ฐานปรินิพพานก่อนเป็นฐานแรกจริงๆปรินิพพานเป็นฐานสุดท้ายแหละแต่ว่าเราเทเป็นฐานที่หนึ่งแล้วก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีเราก็ขยับมาฐานที่สองแล้วก็ฐานที่สามตามลำดับ ก็การเทปูนแล้วก็การทำงานเกี่ยวกับปูนก็มีอุปสรรคอยู่นิดหน่อยตรงฐานสุดท้ายคือฐานประสูติเพราะว่าเราคำนวณกันว่าเราจะใช้ปูนประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เมตรแต่ว่าในความเป็นจริงนี่ปูนนี่เราใช้ไป ยี่สิบแปด เมตรนะยี่สิบแปด คิวบิกเมตรก็ถือว่าเป็นปริมาณปูนที่เยอะพอสมควรใช้รถปูนหมดทั้งหมดสี่คันนะก็ในท้ายที่สุดก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีแล้วก็ให้ช่างนั้นทำการปั่นปูนให้มันมีความสากบนพื้นผิวเพื่อที่จะไม่ให้เลื่อนต่อคนที่ขึ้นไปเดินแล้วก็เวียนเทียนอยู่ด้านบนอันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดี หลังจากที่เราเทปูนเสร็จไปหมดเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการนัดหมายเพื่อที่จะมีการย้ายองค์พระซึ่งตอนนี้ประดิษฐานอยู่ที่ลานจอดรถของวัดไทยภาวนาเราก็จะได้ย้ายองค์พระทั้งสามองค์ขึ้นประดิษฐานในแต่ละฐานเริ่มตั้งแต่ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานส่วนในกำหนดการแล้วก็วิธีการทั้งหลายนั้นก็ยังอยู่ในขั้นตอนการประสานงานกับนายช่างที่จะมาทำการยกปูนโดยมีบางคนมีจิตอาสาที่จะมาช่วยแต่ว่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนการประสานงานกันอยู่ก็จะได้แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายทราบอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญมาไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองบาลาลัดเองก็ดีหรือว่าชาวเมืองอื่นๆที่อาศัยอยู่ ที่ติดตามเพจของวัดแล้วก็ติดตามเพจของอาตมาที่ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับการทำบุญไป ก็ขอให้อานิสงส์แห่งบุญที่เราได้ทำในวันนี้ขอให้การสละจตุปัจจัยอันไม่มีสาระ และกระทำให้มันเป็นสิ่งที่มีสาระแก่นสารเป็นสิ่งที่จะติดตามตัวเราไปในทุกภพทุกชาติก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จแด่พวกเราทุกคนทุกท่านที่ได้ทำบุญมาแล้วก็สำเร็จตามความประสงค์ของญาติโยมทั้งหลายที่จะอุทิศให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ